Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, today's scripture is from the Old Testament.
วันนี้ข้อพระคัมภีร์จะมาจากพันธสัญญาเดิม
It's from Zechariah chapter four, verse ten.
จากเสคาริยาบทที่สี่ข้อสิบ
It says, "Do not despise these small beginnings, for the Lord rejoices to see the work begin, to see the plumb line in Zerubbabel's hand."
ใครบังอาจดูถูกสิ่งเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในวันนี้เพราะพระเนตรทั้งเจ็ดขององค์ผู้เป็นเจ้าซึ่งมองไปทั่วพิภพจะชื่นชมยินดีเมื่อเห็นศิลามุมเอกที่คัดสรรอยู่ในมือเสรุบบาเบล
You know, when Israel was taken away captive,
ตอนที่อิสราเอลต้องตกไปเป็นเชลย
the enemies did not just take them away, but they destroyed their land, they destroyed the temple.
ศัตรูนั้นน่ะไม่ได้จับพวกเขาไปเป็นเชลยอย่างเดียวแต่ได้ทำลายเมืองของเขาได้ทำลายพระวิหารของเขา
And as they came back, they had to rebuild everything.
และเมื่อตอนนี้เขาได้หลุดพ้นจากการเป็นเชลยแล้วเขาจำเป็นจะต้องกลับมาสร้างบ้านเมืองของเขารวมไปถึงพระวิหารของพระเจ้า ด้วย
And you know, from the human point of view, it seemed almost impossible.
และถ้าเรามองจากมุมมองของมนุษย์มันก็คงเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยาก
You know, God, but God spoke through the prophet,
แต่พระเจ้าเองก็ได้พูดผ่านทางผู้เผยพระวจนะ
encouraging the nation of Israel,
โดยการให้กำลังใจประเทศอิสราเอล
giving them wisdom and strategies.
ให้สติปัญญาให้กลยุทธ์กับพวกเขา
You know, God is a God of building.
พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการเสริมสร้างเสมอ
You know, God does not destroy, He builds.
พระเจ้าไม่เคยทำลายพระองค์มีแต่เสริมสร้าง
You know, our nation or the nation you live in,
ประเทศของเราหรือว่าประเทศที่คุณอาศัยอยู่
in many ways is broken.
ในหลายๆช่องทางเองก็อาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีหรือว่ามีความเสียหายเกิด ขึ้น
You know, our, our, our society is broken.
สังคมของเราเองก็เกิดความเสียหายในหลายๆด้าน
Our, our families may be broken.
ครอบครัวก็มีการแตกแยก กัน
And many times we ourselves may be broken.
หรือว่าบางครั้งตัวเราเองชีวิตของเราอาจจะมีบางส่วนที่เรารู้สึกว่ามันเกิดความเสียหายไป
And when we look at all these things that are broken,
และเมื่อเรามองดูสิ่งที่มันแตกหักไปมันเสียหายไปแล้ว
if we just look at it from the human point of view, it can be very discouraging.
แล้วถ้ามองจากมุมมองของมนุษย์มันก็อาจจะทำให้เราเกิดความท้อใจ ได้
You know, how do we rebuild our nation?
และเราจะมาสร้างประเทศของเราใหม่ได้ยังไง
How do we rebuild our society, our family, our lives?
เราจะมาสร้างชีวิตของเราครอบครัวของเราสังคมของเราขึ้นใหม่ได้ยังไง
Well, just like God was encouraging the Israelites,
ก็เหมือนกับที่พระเจ้าเองได้กำลังให้กำลังใจกับอิสราเอล
you know, we also need to hear these same simple truths.
เราก็จำเป็นจะต้องได้ยินความจริงที่เรียบง่ายตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
So no matter what it is, Start small, begin small.
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามอยากจะหนุนใจให้คุณนั้นเริ่มต้นจากจุดเล็กน้อยก้าวเล็กๆออกไปก่อน
You know, don't look at how far you need to go, how much you need to build.
อย่าไปมองว่าโอ้โหเราต้องไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าเราจะต้องสร้างให้มันใหญ่แค่ไหน
Take one step at a time.
ให้เราตัดสินใจทำทีละก้าวค่อยๆก้าวไป
Portion by portion, brick by brick.
ทำไปทีละส่วนส่วนละนิดส่วนละน้อยแล้วก็หรือว่าเป็นการก่ออิฐไปทีละ ก้อน
You know, one step at a time.
ก็คือก้าวไปทีละก้าวก่อน
You know, each one of us,
เราแต่ละคน
you know, God has a plan and a purpose for our lives.
พระเจ้ามีแผนการและมีจุดประสงค์ให้กับชีวิตของ เรา
You know, there are things God wants to accomplish in and through our lives.
มีบางสิ่งที่พระเจ้าอยากจะทำให้สำเร็จลงในชีวิตของเราแล้วก็ผ่านชีวิตของเราออก ไป
And many of us, we can receive visions and dreams in our heart from God.
เราหลายๆคนอาจจะได้รับนิมิตแล้วก็ความฝันจากพระเจ้า
But it may seem very, very big right now.
แต่ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันใหญ่โตจังเลย
And if we look at how big it is
แต่ถ้าเราไปมองดูว่าโอ้โหมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
and how much we have to do
หรือว่าเราจะต้องทำเยอะแยะมากมายขนาดไหน
and how far we have to go,
หรือเราจะต้องไปไกลขนาดนั้น เลย
we can become discouraged even before we begin.
เราก็อาจจะเริ่มท้อใจได้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเริ่ม ต้น
You know, think about that.
ลองคิดดู ดีๆนะ
And, and many people have lived like this.
แล้วหลายๆคนเองก็ได้ดำเนินชีวิตแบบ นี้
They have given up <laughs> even before they started.
เขาได้ยอมแพ้ก่อนที่จะเริ่มด้วยซ้ำบาง
You know, and, and sometimes they think,
ครั้งเขาก็คิด
you know,
ว่า
well, we're, there is so much to accomplish,
โอ้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่จะต้องทำให้สำเร็จ อะ
but where I am right now is so small.
แต่ตอนนี้จุดที่ฉันอยู่เนี่ยมันยังได้เล็กน้อยได้แค่นิดเดียว เอง
It's like there's no point even starting and continuing.
ดูเหมือนกับว่าโอ้ยจะเริ่มต้นทำไมแล้วจะก้าวต่อไปทำไม กัน
You know, if we embrace that lie, that mindset,
ถ้าเราเปิดใจคำโกหกแนวความคิดแบบ นั้น
and we'll never build what God wants us to build.
เราไม่มีทางจะได้สร้างในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราสร้าง เลย
We'll never reach where God wants us to reach.
เราไม่มีทางที่จะก้าวไปถึงสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เราไป
You know, for example,
ตัวอย่างเช่น
you know, in, in your city,
ในเมือง ของคุณ
uh, there may, there may be, say, a million people living,
ก็อาจจะมีคนจำนวนหลายล้านคน
right? And, and we may think, well, how are we gonna reach one million people?
แล้วเราจะคิดว่าโอ้เราจะประกาศข่าวประเสริฐกับคนสัก ล้านคนได้ยัง
You know,
ไงล่ะ
we're such a small church, we're such a small ministry.
เราเป็นพันธกิจเล็กๆเราเป็นคริสตจักรเล็กๆเท่านั้น เอง
No, don't think like that.
อย่าคิดแบบนั้น
Start thinking like this.
ให้เริ่มคิดแบบนี้ดีกว่า
Well, let's start with one person.
ว่าอ่ะเริ่มจากคนหนึ่งก่อน
Let's start with two people.
เริ่มจากสองคนก่อน
Let's start with five people.
เริ่มจากห้าคนก่อน
Let me reach who I can reach first.
เอาล่ะเอาเป็นว่าฉันประกาศข่าวประเสริฐกับใครได้ฉันก็จะประกาศไปก่อน
Take the first step, start small.
ก็คือเริ่มจากจุดเล็กน้อยตัดสินใจก้าวแรกออกไปก่อน
And you know, the Holy Spirit will honor our faith and work with our faith.
และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้เกียรติความเชื่อของเราทำงานร่วมกันกับความเชื่อของเรา
And He will take us where God has planned for us.
และพระองค์ก็จะนำพาเราไปตามแผนการของพระเจ้า
Don't Despise small beginnings. Don't despise small things.
อย่าดูถูกในสิ่งเล็กน้อย อย่าดูถูกในวันเริ่มต้น
You know, everything started small.
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มจากจุดเล็กน้อย ทั้งนั้น
You know, if you look at everything that is big and world-changing things,
ถ้าคุณมองดูสิ่งที่ตอนนี้มันยิ่งใหญ่แล้ว หรือว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงโลกไป แล้ว
they all sm- started small.
อยากจะให้คุณรู้ว่าทุกอย่างก็เริ่มจากจุดเล็กน้อยทั้งนั้น
You know, most of the big companies that we know of today,
บริษัทใหญ่ๆที่เรารู้จักหรือว่ามีชื่อเสียงในทุกวัน นี้
you know, they started in their parents' garage.
บางธุรกิจนั้นก็เริ่มจากโรงจอดรถของคุณพ่อคุณแม่เอง
You know, and that's how it started. They started small.
นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเขาคือเขาเริ่มจากจุดเล็กน้อยก่อน
You know, sometimes they borrowed a computer
บางครั้งจะต้องไปยืมคอมพิวเตอร์คนอื่นมาใช้
and borrowed a little bit of money.
หรือว่าไปยืมเงินมาจากตรงนั้นตรงนี้บ้าง
You know, they started very humbly. They started very small.
เขาก็เริ่มจากจุดเล็กๆน้อยๆด้วยความถ่อมใจของเขาว่าเขาสามารถเริ่มได้จากตรงนี้
But, you know, they did not despise small beginnings.
เพราะว่าเขาเองไม่ได้ดูถูกจุดเริ่มต้นที่เล็กน้อยเลย
That everything may look small, but it did not stop them from taking the first step.
ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนั้นมันอาจจะดูเล็กน้อย แต่มันก็ไม่ได้เป็นตัวทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะก้าวแรกออกไป
You know, if unbelievers can uh, reach such kind of success by applying these principles,
ถ้าผู้ที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้ายังประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้โดยการที่นำหลักการความจริงตรงนี้ไปใช้
you know, how much more can we, the children of God, the people in covenant with God?
แล้วเราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าเป็นผู้ที่มีพันธสัญญากับพระเจ้าเนี่ยจะสามารถประสบความสำเร็จได้มากยิ่งกว่านั้นเสียอีก
You know, uh, some time ago I heard this statement that I, I think is such a blessing.
เมื่อไม่นานมานี้ผมก็ได้ยินประโยคนี้มานะครับแล้วก็ซึ่งเป็นพระพรกับผมมาก
It says, do for one what you want to do for all.
เขาบอกว่าทำให้กับคนหนึ่งคนเหมือนกับที่คุณอยากจะทำให้กับทุกคน
Do for one what you want to do for all.
ทำให้กับคนหนึ่งคนเหมือนกันกับที่คุณอยากจะทำให้กับทุกคน
It's the same truth.
มันก็ยังเป็นความจริงเดียวกัน
Start somewhere,
คือมันเป็นการเริ่มจากตรงไหนสักที่หนึ่งก่อน
even though it may be small.
ถึงแม้ว่ามันจะดูเล็กน้อยมากในวันนี้
You know, we see airplanes every day. We travel by airplanes now. It's very normal today.
เราก็เห็นเครื่องบินกันบ่อยๆ แล้วเราเองก็เดินทางด้วยการใช้เครื่องบินบ่อยมากเป็นเรื่องปกติในทุกวันนี้
But to be able to fly like this from nation to nation, place to place in such a short time,
แต่ในการที่เราสามารถจะเดินทางได้จากจังหวัดนี้ไปอีกจังหวัดหนึ่งประเทศนี้ไปยังอีกประเทศหนึ่งด้วยเวลาแค่สั้นๆเอง
it's really a modern day miracle.
มันก็ถือว่าเป็นการอัศจรรย์ในสมัยของเรามาก
But did you know this big thing that has impacted the world today started very small?
แต่คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งยิ่งใหญ่ที่สร้างผลกระทบกับคนทั่วโลกในวันนี้ก็เริ่มต้นมาจากจุดเล็กน้อย เหมือนกัน
You know, two young brothers
พี่น้องสองคน
from the Wright family,
จากครอบครัวตระกูลไรท์
you know, they had an idea.
เขาเองนั้นน่ะได้มีแนวความ คิด
They had this small thought spark in their hearts.
เขาก็อยู่ๆมันมีแนวความคิดที่จุดประกายขึ้นมาในใจของ เขา
And they lived in a small town.
และเขาก็มีชีวิตหรือว่าอาศัยอยู่ในเมือง เล็กๆด้วย
And, and they look at the birds and they thought, what if man could fly one day?
เขาก็มองดูนกบนท้องฟ้าแล้วก็คิดว่าเออแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งมนุษย์สามารถบินได้บ้างล่ะ
And they started taking small steps
เขาก็เริ่มที่จะทำในสิ่งเล็กๆ น้อยๆก่อน
to, to cause their idea to be a reality.
เพื่อจะทำให้สิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันค่อยๆเกิดขึ้นจริง
Sometimes they use parts from bicycles.
บางครั้งเขาก็ไปเอา อ่า บางส่วนของรถจักรยานเนี่ยมาทดลองทำดู
You know, they took whatever they could from the family's garage.
เขาก็ใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่หาได้ในโรงจอดรถของคุณพ่อ
They started somewhere.
เขาก็เริ่มจากจุดเล็กๆ
And one day they invented this airplane that we know today.
แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้คิดค้น เครื่องบินที่เราสามารถบินได้ในทุก วันนี้
You know, in any area of life,
ไม่ว่าจะด้านใดของ ชีวิตก็ตาม
uh, or whether it's in the ministry of the work of God,
หรือว่าจะเป็นงานรับใช้เป็นการทำงานให้ พระเจ้า
we should never despise small beginnings.
เราก็ไม่ควรจะเริ่มต้น ไม่ควรที่จะดูถูกจุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆ
And start somewhere,
เริ่มตรงไหนสักที่หนึ่ง
no matter how funny it may look.
ไม่ว่ามันอาจจะฟังดูขำๆ ตลก
You know, it may look, it may not look glorious at all in the beginning.
ๆมันอาจจะไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อลังการอะไรตั้งแต่ตอน เริ่มต้น
You know, if you want to start, say, like a restaurant,
ถ้าคุณอยากจะเปิดร้านอาหาร
start somewhere small.
ก็เริ่มจากจุดเล็กๆ ก่อน
Maybe you, you want, you want to have franchise all over the nation one day.
แต่ว่าความฝันของคุณก็คืออยากที่จะขยายสาขาออกไปทั่วโลกเลย
But trust God.
แต่วางใจพระเจ้า
Take the first step.
แล้วก็ทำทีละก้าว
Begin small.
เริ่มจากจุดเล็กน้อยก่อน
And you know, the dreams that God has put in our hearts
แล้วความฝันที่พระเจ้าใส่ไว้ในใจของเรา
will become a reality.
ก็จะกลายเป็นจริงขึ้นมา
See, the truth is this.
ความเป็นจริงเลยก็ คือ
If we don't do anything, nothing will happen.
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มันก็จะไม่มีอะไรเกิด ขึ้นเลยเหมือนกัน
But if we begin small,
แต่ถ้าเราเริ่มจากจุดเล็กน้อย
we will reach there one day.
วันหนึ่งเราจะต้องไปถึงจุดหมายปลายทางแน่นอน
Because the grace of God,
เพราะว่าพระคุณของพระเจ้า
the power of the Holy Spirit,
พลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์
the wisdom of God,
สติปัญญาของพระเจ้า
you know, the genius of the Holy Spirit
ความอัจฉริยะของพระวิญญาณบริสุทธิ์
is backing us. They will help us.
ให้การสนับสนุนกับเราและคอยช่วยเหลือเราเสมอ
Amen.
เอ เมน
I pray that this encourages you today.
ผมก็ขออธิษฐานว่าวันนี้เนี่ยถ้อยคำของพระเจ้าความจริงตรงนี้จะหนุนใจคุณ
And one more thing.
และอีกอย่างหนึ่งนะ ครับ
When you see other people taking small steps,
เมื่อคุณเห็นคนอื่นเขาก็ก้าวเล็กๆออกไปก่อนเหมือนกัน
when you see them beginning small,
เมื่อคุณเห็นเขาเริ่มต้นจากจุดเล็กน้อย
don't look down on them.
อย่าไปดูถูกเขานะครับ
Don't discourage them. Don't laugh at them.
อย่าไปเหมือนทำให้เขาหมดกำลังใจ อย่าไปหัวเราะเยาะใส่ เขา
But lift them up.
แต่ว่าให้กำลังใจเขา
Encourage them
หนุนใจเขา
as they take steps towards the dream God has given them.
ในขณะที่เขาก็กำลังก้าวไปทีละก้าวเพื่อจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่เป็นความฝันซึ่งพระเจ้ามอบให้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะ ครับ
And Father, give us the courage today
พระบิดาวันนี้ขอพระองค์ให้ความกล้าหาญกับเรา ด้วย
to take that first step,
ที่เราจะตัดสินใจก้าวแรกออกไป
to begin even if it seems small.
เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นถึงแม้ว่าจะดูเล็กน้อย ก็ตาม
We know you have a big plan for our lives.
เพราะเรารู้ว่าพระองค์มีแผนการอย่างยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเรา
And today,
และในวัน นี้
by your grace,
โดยพระคุณของพระองค์
we are starting.
เราก็ได้เริ่มแล้ว
We are taking the first step.
เราได้ตัดสินใจก้าวแรกออกไป
Thank you, Father,
ขอบคุณพระบิดา
for fruitfulness,
สำหรับการเกิดผล
success,
ความสำเร็จ
and purpose.
และจุดประสงค์ที่ดี
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, God bless you, and we will see you again tomorrow morning.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้ากลับมาพบกันใหม่